มาดามซูซี่เนี่ยเป็นคนยังไงคะ
โห พูดไปจะโดนไหมเนี่ย
พูดได้ไหมคะ
ปากแซบพูดได้ไหมคะ
มาดามซูซี่อย่าดูนะคะอย่ามากันต่อที่คนถัดไปนะคะ
นางอยู่ไหมไม่อยู่
ตัวจี๊ดมากๆเลยค่ะ ชื่ออะไรคะเนี่ย
สร้อยค่ะหัวหน้าสโตร์ค่ะ
แล้วหน้าที่หลักเลยนะคะ คืออะไรคะ
รองรับอารมณ์มาดามค่ะ
พี่สร้อยคิดว่ามาดามซูซี่เนี่ยเป็นคนยังไงคะ
โห พูดไปจะโดนไหมเนี่ย
พูดเลยค่ะ พูดเลย เอาความจริงจากหัวใจ
นางเป็นคนที่เหวี่ยงวีนมากค่ะ ขอให้นางได้เหวี่ยงค่ะ ถ้าเหวี่ยงเสร็จนางจะเป็นแม่พระแม่เจ้ามากค่ะ นางจะเป็นคนดีตามมา แต่ต้องขอโวยวายก่อนนะคะ
ไปก่อนด้วย
โวยวายก่อนค่ะโวยวายเสร็จทุกอย่างจะดีขึ้นสงบลง
แล้ว อ๋อ แล้วพี่สร้อยมีแบบวิธีรับอารมณ์มาดามไหมคะ
นิ่งเงียบค่ะ แล้วก็ส่งยิ้มหัวเราะแล้วปี้แล้วเราก็ค่อยมาคุยกันใหม่ค่ะ
น้องยิ้มค่ะแหม ต่อที่ผู้ชายกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อภูครับอยู่ตำแหน่งสต็อกครับก็เป็นคนดีนะครับส่วนใหญ่ก็ใจดีให้ผมไปถือกระเป๋า
ติดกระเป๋า
ซะส่วนมากอืมแต่บางทีก็ติดแซวนะ
ติดเซล
ใช่ติดแซวผม
อย่างเช่น อย่างเช่น
แซวเรื่องแฟนผม
เอ้ยเอาเรื่องแฟนแต่เรื่องผู้หญิงนะคะ
แซวเรื่องผู้หญิง อืม
ติดเซลคือแรกถ้าจับจุดได้ปุ๊บคือขยี้เลย
ใช่เลย
ขยี้ทั้งวันไหม
ก็ถ้าเขานึกได้เขาก็ขยี้นะ
ต่อไปนะคะ เราจะมาดูแผนกที่เรียกว่าปวดหัวที่สุดเลยในโลกก็ว่าได้นะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อปิ่นค่ะอยู่แผนกบัญชีค่ะอ่าถ้าพูดถึงเรื่องรูปลักษณ์ก็คือสวยค่ะสวยขึ้นมาก แต่ถ้าเรื่องการทำงานก็คือ
ทำไมคะ
นั่นแหละค่ะ เวลาสอบถามงานนะคะตั้งแต่เช้าก็คือตอบทีคือเลิกงานค่ะเรื่องเปย์นี่คือเต็มที่มากแต่ถ้าเรื่องเศษสตังค์ในการทำบัญชีนะคะก็คือไม่ได้ค่ะ
เออ
ถ้าหายไปสักสองสามสตังค์ก็คือปล่อยโอยาวเลยค่ะ จนกว่าจะเจอสองสตังค์ที่หายไปค่ะ
มากันต่อที่สาวสวยของเรานะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรค่ะเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของนางค่ะ
เป็นอะไรอีกคะ
เป็นทุกอย่างให้นางเลยค่ะโอ้เป็นคนที่แซ่บลุยมากค่ะพริกขี้หนูทั้งสวนเลยค่ะ
อืมมาดามซูซี่เนี่ยจู้จี้นี่จริงไหมคะ
มากค่ะ ยกตัวอย่างนะคะอยากกินมะละกอสุกค่ะ
ค่ะ
สุกนะคะ
อ่า
สุกมะละกอสุกแต่ต้องแบบสีส้ม สีเหลืองไม่เอาค่ะ ส้ม ส้มนะคะ แต่ต้องส้มมากๆค่ะ สี่วันแล้วค่ะ ที่ไปตามซื้อให้ยังไม่มีเลยค่ะ สิบตลาดแล้วค่ะ ยังไม่ได้มะละกอที่นางต้องการเลยค่ะ นางจะกินอะไรนางจะทำอะไรนางต้องเลือกนางต้องพิถีพิถันแม้แต่เครื่องอบขนมปังนะคะ
ทำไมคะ
ยี่ห้อไหนก็คือยี่ห้อนั้นที่นางต้องการ ไปตามหาไม่ว่าจะเป็นโรบินสันเซ็นทรัลหรือที่ไหนก็ช่างอยู่สาขาไหนต้องไปตามค่ะ เอายี่ห้อเดียว
เอายี่ห้อเดียว เอาเครื่องเดียว
ใช่ใช่
มาดามซูซี่นี่คือใจดีไหมคะ
ใจดีค่ะ ถึงนางจะปากแซบแต่ว่านางใจดีค่ะอุ๊ย
ปากแซ่บพูดได้ไหมคะ
ปากแซบพูดได้ไหมคะ
มาดามซูซี่อย่าดูนะคะ
นางอยู่ไหมไม่อยู่
อย่าดูนะคะ แอดแอดค่ะ